ฮะอย่าเพิ่งนึงอย่าเพิ่งนึงเอาใส่ฮะโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาหั่นแล้วได้ปะนี่เดี๋ยวเฮาซีนไปโอ้
โอ้เป็นไงบ้าง
นี่นะพอตัวเป็นจะแซ่บได้นี่ผัดเผ็ดปลาไหลครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุกูทุกคนวันนี้ละเฮาสิพาทุกคนนี่มาหาเซอร์เบ็ดเย็นมาวันนี้กับหลานแล้วก็หลานชายหลานสาวหลานชายสองคนมาวันนี้ก็กับหลานสาวหลานชายคือเก้าสบายดีก้องด้วย
สบายดี
อืมวันนี้ไปเลยนะเซอร์เบ็ดเย็นบ่นี่เฮามากะเคิงเคิงเฮากะเอามาได้ทั้งหม้อทั้งแหะทั้งเพลือน้ำกินก็มีอยู่ตุกนี่เธอหลานเยอะนะกับข้าวพร้อมมาคันได้กินกะเฮาซีนมาไอ้กินอยู่นี่เพื่อสิเชอร์นะฮะโตวะ
อืม
ดีไปวันนี้เบสเฮากะเอามาประมาณห้าหกหลางเนี่ยบ่ได้หลายได้ซื้อเบ็ดเย็นนี่เฮาบ่ใช้หลายดอกยันหูมันบ่มีไปเลยไปไปเชอร์กันเลยบัดนี้แถวนี้นะมันเป็นห้องเมืองได้เป็นห้องเมืองละอันมันนั่นน้ำแห้งแล้วเฮาก็สิมาหาเลาะเบิ่งหาหูเย็นก่อนนะตามอุ้มตามนี้นะมันเป็นตะมี่ได้เดี๋ยวเฮาสิไปหาเบิ่งหาหูเย็นมายุ่งบ่ไปดังไฟก็ยังสิยากหมดบ่
อืม
ก่อนอื่นหมดนะเฮาก็หาซ่าหาเขตได้หาเห็นบ่น่ะน่ะดอกไปแล้วตัวนั้นนะน่ะไปแล้วหาซ่าหาเขตก่อนเขตเขตนี่นะตัวนี้น้อยอยู่นะน่ะเขตนะเบิ่งว่าแน่
ชื่อ
นะเขตเลยดิเบิ่งว่าบ่เอาสิหอยใส่เบ็ดเลยแล้วเฮาเขตเฮาไปเลยก็ได้พ่อแล้วได้เยอะเฮาก็นะเฮาหอยแล้วละมีจีน่ายได้เฮาซื้อนี่ก็เขตได้นะ
ง่าย
อืมเขตได้นะเอาเอาเขตเชื่อได้เดี๋ยวเฮาสิไปซื้อเลยไปเฮามานี่มันห้องนี่น้ำแห้งนะเฮาเห็นหูเย็ดแล้วนะหูนี้นี่นี่นี่นะหูมันนี่นะมันจะเป็นหูเป็นนี้ได้หูเย็นนี่นะคล้ายๆคือน้ำบ่อนี่นี่นี่เฮาควัดจิงน้อยนี่เนาะเดี๋ยวเฮาสิใส่ไว้นี่นะนี่นี่
กิน
โอ้หูมันขึ้นพีได้นะมีน้ำย้อยเอาบ่ใส่นี่ก่อนเอาเห็นหูมาแล้วเอาสีเสื้อหลังทำอิฐเลยนะ เรียบร้อย เบ็ดเฮากะซื้อหลางทำอีทได้นี่เฮาซื้อไปนี้ได้เบ็ดเย็นนี่นะ เฮ้ย ผู้ ตากล้องสองคนนี่เฮามาคือกับกล้องเฮานะมีเงาไม้อยู่นี่ได้เงาไม้แบบน้ำแห้งน้ำคาดว่างนะเดี๋ยวเฮาสิลงไปหาหูเย็นก่อนนะนี่ โอ้เห็นแล้วนะลุงมาก็เห็นเลยหูกระโป้งอยู่นะ หูนี่นี่นี่ หูเย็นนี่นะหูใหญ่ได้หูนี้นะ อันนี้เด้อ มาคน เธอหลังที่สองแล้ววันนี้ ซื้อแล้วล่ะหลังที่สอง ไปซื้อหลังต่อไปเลย ข้างหน้าพอแล้วที่ให้ซุมเพิ่นรอดไปก่อนนะไปนะไอ้ท่อรอดไปแล้วพุ่มมานี่ เฮ็ด รอดไป ไปแล้วบ่ เบิ้งบ่ไปก่อนเด้อบัดนี้
หูไปเลยนี่นะ
มึงเย็นบ่ ไป ขึ้นไป ฮึบ
งอหูนี่
เดี๋ยวเลยล่ะเห็นบ่
เห็นไหมงอหู
โอ้โห ระวังระวังระวัง ไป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 เฮิร์นวิทย์นี่นะ ทางเนี้ย ไป
ดอแล้วงอหูนะเอาเลย
หูเย็นบ่
ตี โอ้ลายไปนะ
ไปซะไป
มาหนังนะ
ฮะ
งอหูมันนะ
สิโล
งอสองงูไปใส่งูตีแหละ
โอ้ สะท้อเพิ่นเห็นหูเย็นแล้วไปไปซื้อก่อนมัน ลงลงตกได้ มานี่คือเฮาเห็นหูเย็นนี่ได้ หูนี้นะนะ ยังน้ำยังคุ้นอยู่นะหูเย็นนี่ตัวนี้นี่ น้ำยังคุ้นอยู่
เงาเห็นลายมาอยู่ที่ช่อง
ลายหูได้นี่ นี่นะน้ำยังคุ้นอยู่ โอ้ โอ้น้ำบ่อแต่ตุ้ยๆออกมา สิแม่นเย็นเย็นตัวใหญ่ได้นี่มันเย็นอยู่ถ้ำนะ เรียบร้อย ไป ซื้อละสิให้บ่พุ่มซื้อเลยซื้อเลยพุ่มป้อนลงเด้อป้อนลงซักขั้นมันไว้แบบนี้ละ ซักขั้นมันขึ้นเออ โอเคป้าแล้ววันนี้เนี่ย ให้บ่พุ่มซื้อกับสาวท่อซื้อเดี๋ยววันนี้มันสิมานบ่ ลางนี้กันนะมันท่านได้กินนะ น้ำคุณต้องลง เดี๋ยวเฮาสีลงไปเลยวันนี้เฮาซื้อกะ พอแล้วสันนี้สี่ลางละเฮาซื้อเบ็ดเย็นแล้วละเฮาซื้อนี่เบ็ดเฮานี่ซื้อห้าลางนะ แต่เฮาสีลงไปประมาณสิบนาทีนะจะขึ้นมายามมึงอีกว่ามันสิถือบ่
เข้ายาม
แต่วันนี้ละเฮาสิได้ลงเลยนะกลับแน่นๆเด้อ ตกได้พลาดได้ ลงทางเก้าได้ทางก็หกได้แถวนี้นะ เลาะ
เหยียบบุ
เย่เบสเชเดอร์เย่เบสเชเดอร์ นับไป
มันมีชื่อได้เขาจะห้ามมาไดมอนด์เออ
เออไป อึบ อึบ บัดนี้นะเฮามาฮอดแล้วเฮาก็สิยามเลาะขึ้นเลยบัดนี้นะฮอดสิบนาทีละ ป้านนี้ละเคิงเฮานะเบิ่งยามทำอิฐนะ สายตึงๆบ่ โอ้บ่ถือซ้ำ ป้าไว้ก่อนป้าไว้ก่อน ปะไปยามกลางเทิงปะเลาะขึ้น ป้านี่ละเคิงเฮาไปป้าไปยามเลยขึ้นเลย
ยามลางบนเก้านะ
อือยามลางอีล่าเซอร์ทำอิฐนะปะ เด้อ
อืม
เฮาไปยามเบ็ดเฮาได้บัดนี้ไอ้ฮอดจนมายามได้บัดนี้ ลองดูเห็นบ่เบ็ดนะ
เห็น
สิเลอดึงดูนะ ถือแล้วบ่
ถือแล้วถือแล้วถือแล้ว
ถือละ
เอ้าถือแล้วแล้วนะ
โถ
ถือแล้ว
โอ้ถือเย็ดแล้วนะทุกคน พอได้ ไปเลย นี่นะถือเย็ดน้อยนะลูกมัน ลูกมันปีนี้ ฮะท่านได้ตายเลยนะ หากระทือนู้ ห้ามเลยถือจะเจอเด้อมันไปเลยเด้อ ไปยังยังยังเฮือนยังเฮือนยังมันรูดเด้อ เออเอาไปปลดเอาทุเละ ไปถือขึ้น โอ้ดีเย็นตัวนึงวะ ไปขึ้น นี่ โอ้เป็นละ ถือบ่หลังนี้นะยองดู ฮะบ่ถือซ้ำเบื้องหลังไหนล่ะ ถือบ่ ถือซ้ำรอดละ หือเอาเบ็ดไว้เอาเบ็ดไว้ หลังนี้เอ้าถือแล้วบ่หลังนี้ ถือละถือละหลังนี้ถือละ ถือแล้ว ถือแล้วหลังนี้อ๋อต้องสายเข่งติ้งใช่นะกลับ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 พุ่ม กลับสายไปเด้ออย่าเพิ่มดึงอย่าเพิ่มดึงมันห้านมันห้าน เบิ้ง ไอ้ลากกลับกล้องโอ้ ดีเข้ามา พัด พัดพัดถือละ ถือเย็นละ เอาเลยมา ฮะอย่าเพิ่มดึงอย่าเพิ่มดึงเอาสายฮะ โอ้โห ตัวใหญ่ตัวใหญ่ พี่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 ตัวใหญ่นี่โอ้เห็นบ่ ได้ตัวใหญ่แล้ว โอ้ได้เย็นตัวใหญ่นี่
มัน
นะทุกคน
มันคือ
นะอย่าลูดแล้วดอกนี่มามันนี่นะ ไปไปไปโยโยไปเอามาไปเอาเอาแล้วบ่เป็นนี่ นะมันจะลูดแล้วถือนะ เย็นตัวใหญ่เติบนะ
เบ็ดหลังนั้น
โอ้ มันบ่ถือหลังนะนะไปถือเอาซะถือเย็นเด้อ นะ ไป
หนักเติบ
อ้อ อ้อไปพู ได้แล้วได้ได้กินง่ายนะถือว่าได้เฮ้ยจับเจอได้มันนี้นี่ เย็นสองตัว ไปรอดไป ก็ได้สองตัวนะทุกคนโอ้ถือตัวใหญ่ได้ตัวนี้นี่ปอตัวเนาะ โอ้ นะมันจะรูดแล้วเนาะนี่นี่ปะไปนี่นะห้อยนี่จะรูดแล้วนะ นะมันมาเบ็ดจะยุ่งหมด เดี๋ยวเฮาสิได้โปดเอาแล้วก็ไปหาเอ็ดกินก่อนมานี่ ได้แล้วคน เฮาการโปดเย็นเรียบร้อยแล้วบัดนี้เดี๋ยวเฮาสิไปเอ็ดกินก่อนนะเย็นก่อนนะตรงใหญ่เนื้อนะ เย็นสองตัวปะ ไปเอ็ดกินไปมามาถือบัดนี้นะ เฮามาเฮาเคิงเฮากับสีได้ดังไฟเอ็ดกินก่อนได้บัดนี้ ปะหาเก็บฟืน หาแก้ฟืนมาละ เด้อ หาเก็บฟืน มาดังมึงนี่นี่ สิดังไฟเลยป้ามาป้าป้าไปนี่เฮอเบ้าเฮอเบ้ากลับป้าเลย อืม
อะปะ ตู้เอาละเอาละ ไอ้เล็กไอ้หญิงท่านี้ กูเนี่ย
เด้อเด้อเด้อ
ตั้งตั้งนะ
เอ็ดเนี่ยเลิกกินวะ ผัดเผ็ด ไฟห้าวกับติดละบัดนี้
นี่แหละ
เดี๋ยวเฮาสิ
โคเอา
เอ็ดกินเลยบัดนี้นะ นี่เฮาก็เต็มมากมื้อนี้ก็คือมีหม้อได้หม้อกะเนี่ยหม้อตะก้าวตะแคร่เลย เด้ ก็มีมาโทได้เอามากินกับนะ เฮาว่าสิ เอ็ดเนี่ยเลย อ้อมเอาบ่ ผัดเผ็ดเอาเนาะ เดี๋ยวผัดเผ็ดเย็นนะนะ เฮาสิผัดเอาเพราะว่าเฮามีมันอยู่ได้นี่ เฮา เอามา ไปเอาอยู่หน้านี้
มาตะคืน
เฮาสิผัดเอานี่ถือมาตะเฮินพู ตอนเฮาคู่นะเฮาบ่ได้ให้เบิ่งนะเพราะว่ามันเลิศลายนะ นะเฮากะมาหั่นหั่นเย็นไว้ก่อนมัน หั่นเป็นช้อนเป็นช้อนไปเลยนะ เฮาหั่นแล้วได้บัดนี้ เดี๋ยวเฮาสิไป เอ็ดอัน โคคลุกน้ำมันหรือว่าตำกระเทียมตำเพื่อไว้ไว้พัดเลยนะบัดนี้ ไข่เสริมกันสิผัดเผ็ดนะ เดี๋ยวค่อยสิได้ตำกระเทียมนี่นะเครื่องค่อยเครื่องปรุงค่อยนะ เดี๋ยวให้บะพุ่มกับอันสาวเทาะเพื่อนนี่ ปิดอันใบกะเพรานะหรือว่าผักอีตู้ไทยที่ค่อยเอิ้นนี่
อันนี้ก็ปิดแล้วปะ
ฮะ
อันนี้
อืมเสื้อนี่นี่ ปิดใบกะเพราอันใส่นี่ โอเคเดี๋ยวค่อยสิได้เริ่มผัดเลยได้ป่ะนี่ เดี๋ยวค้างหม้อให้ละ ค่อยสิเทน้ำมันซะก่อน นี่ เอาน้ำมันซะก่อน ให้น้ำมันฟดเลยเอากระเทียมเอาอย่างชื่อนะ พอก่อน เอาเลยน้ำมัน โอ้
โอ้ไฟไหม้มาก
นี่นะ มันหอนแห้งนะไฟจะไหม้นะ เพชรปลาไหลนะ เดี๋ยวค่อยไปเอาปลาไหลมาซื้อก้อนมานี้นะ ไฟแห้งโพดโอ้นี่นะเอาปลาไหลพึกลง คน อ่ะเมื่อกี้นี่นะ ไฟมันลาบนะเราก็เลย เอ็นเอาน้ำใส่นะนี่เอาท่านได้ใส่เอาน้ำใส่นี่ อ่าตัว โอ้เขืองนี่มันจะไหม้หมดเนี่ย เดี๋ยวเอาโคก่อนบัดนี้คลุกก่อน ให้มันสุกละเอียดละเอียดเลย นี่นะเอาก็โอ้นี่ปูพลางพลางนะ เย็นทันได้เปื่อยได้เอาให้มันสุกคักๆเดี๋ยวเอาซีน มา เอาเครื่องหอมนะผักนี่มีใบกะเพราแล้วก็ผักโบ้ผักหอม นี่ มันหม้อปูดแล้วเดี๋ยวเฮาสิใส่ผักเลยได้บัดนี้นะ อืม
เอาปะ แบบนี้ปะ
โอ้ยสุกละนะพอตัวเป็นแต่แซ่บเลยนี่ ผัดเผ็ดปลาไหล ผัดใส่ผักกะเพราคักๆเลย อืม สุกละ คน สุกแล้วได้ผักอืม ผัดเผ็ดปลาไหลถ้าว่าผักแล้วบัดนี้ นี่เป็นแต่แซ่บได้นี่ อืมตอนเย็นเปื่อยคักปะเนี่ย เอาสิซีมือก้อนบัดนี้ มาเดี๋ยวเอาสิซีมือก้อนบัดนี้
สีมึงไม่รู้มีเพชรเลย
อืม ครับเลย สุดยอด จากกันนะ เอานะ เอาพี่โทษเอากลับมาพี่ อืม เดี๋ยวเราตักกัน ไปกินเลยได้ป่ะนี่ น่าไฟไหม้หม้อนะลาบมือผู้เจ้าพร้อมเจ็บตึ๊บ นี่ ผัก
อืม
บ่ได้เชื่อน้ำลายได้เฮาเพราะว่าเฮาผัดอัน นะผัดกินต้นมันให้มันสุกนะจ๊ะ
หน้าต่อมัน
ไปเดี๋ยวไปกินข้าวน้ำกันบัด กินข้าวน้ำกันวันนี้นะนะอันกับก็มีมัดโถแล้วนั่งผู้และนั่งผู้และยื้อเอา ดินะ มีผัดเผ็ดปลาไหลแล้วก็ตำแจ่วมันนี้กินง่ายมันนี้กินกับ สามยะหลานนะทั้งในบ้าวทั้งหลานกินน้ำกันวันนี้นะ กินเลยนะ แซ่บบ่นะโอ้เยอะเข้าแล้วนะผู้ ผู้เลิกก็เยอะเข้าแล้วพุ่มก็เยอะบ่นี่ นะ อืม แกะข้าวนะ แกะเอากิน บ่เผ็ดบ่เผ็ดบ่มีแก้ว ผู้นึงกินเผ็ดไม่ได้ผู้นึงกินเผ็ดได้นี่ผู้นี้เนี่ยบ่ญาติเลยความเผ็ดนี่ กินกินกิน
บักบุ่มบักบุ่มยาน
เบิ้งบ่ซี่มือเลยรุ่นจะแซ่บก็แล้วนะ อืมอืมมาโชว์กลับเอา อืม
มะขามเกลือมามาน้ำ
แซ่บบ่
ก็
อืม
ครับ
กินข้าวน้ำกันได้ไหม
มาหากันแก้ว
อืมซ้ำบ่ให้ก่อน ผัดเผ็ดปลาไหล อืม ข้าวมาหุ้ง อืม อืมเอาเอา กินเฮิรนหมดเด้อปั้นข้าวใหญ่เด้อ อืมกินเลย อืมครับ เอาเลย แซ่บบ่
อืม
อ๋อ
น่า
กินเหรอ อืม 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 ครับ กินข้าวกินน้ำแล้วล่ะซุมเฮาก็เก็บเครื่องเก็บของนะสิได้มื้อเที่ยงนะบัดนี้เฮามากินนี่นะมากินพี่ คือหองโฮยเลยคือหองโฮยอยู่น้ำนี่ มันเป็นด่านน้อยเดี๋ยวนี้นะเฮาสิมาเอ็ดกินเดี๋ยวนี้นะโอเคทุกคน เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเฮาสิได้มื้อเที่ยงก่อนได้บัดนี้นะ เมื่อหา เบิ่งโง่เบิ่งควายคือเก่าแหละเฮามาเลี้ยงควายมื้อนี้มาสามนาหลานเด้นะ แต่คลิปนี้เฮาก็สิได้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะเดี๋ยว
จะยัง
คลิปหน้าพบกันใหม่
จะเด้ง